สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เราจะทานอาหารเช้าด้วยนะคะ ไข่จากดาวอังคารนะคะ <laughs> ปลาจากดาวเนปจูน มีปลาสวยไหมทุกคน มาด้วยผักนะคะ มีผักด้วยแล้วก็มี มีกระชายค่ะทุกคน นี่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 มีกระชายด้วย เรากินกระชายวันละสามรากนะคะ นี่รากกระชายเนาะวันละสามรากเราขูด ขูดเอ่ออะไรนะ ดำๆมันออกเนาะ มันมีดินนะทุกคนแล้วก็ล้างให้สะอาดแล้วก็มากินกับไข่ดาวนะคะ นี่เป็นชุดอาหารเช้าที่เราทำเองนะคะทุกคน กินง่ายๆเพื่อสุขภาพที่ดีนะคะทุกคน แล้วก็เราตบท้ายด้วยของหวานนะคะ จะเป็นมะม่วงนะคะ นี่มะม่วง เป็นมะม่วงน้ำดอกไม้นะคะ ตอนนี้ที่ประเทศไทยก็ ขายตอนนี้กิโลละสี่สิบบาทนะทุกคน อร่อยมาก มันจะอมเปรี้ยวหวานพอดีพอดีไม่มีเสี้ยนนะคะ ในอาหารเช้าของเรานะคะ แล้วเราก็ยังมี ผัก นึ่งนะคะ ผักนึ่งเพื่อสุขภาพเพิ่มไฟเบอร์ด้วยนะคะ เดี๋ยวมาดูผักนึ่งกันนะ นี่มีผักนึ่งด้วย นี่ผักนึ่ง อันนี้มีอากินได้นะคะทุกคน ผักสามกรัมยี่สิบบาทนะคะทุกคน แล้วก็นึ่งให้เรียบร้อยแล้วเราก็จะมาทานคู่กับสเต็กจากดาวอังคารนะคะ เนี่ยเป็นสเต็กสั่งมาจากดาวอังคาร <laughs> นี่มีปลาด้วยนะคะ โอเค เดี๋ยวเรามาทานข้าวกันเลยนะคะ ขอบคุณที่กดไลค์กดแชร์นะคะ ขอบคุณสำหรับการติดตามนะคะ เจอกันคลิปต่อไปนะคะ บ๊ายบาย